สวัสดีครับ ผมกล้าครับ พศิน ปิตุเตชะ ผู้จัดการทีมระยอง FC ครับ เริ่มต้นมาทำระยอง FC เนี่ยต้องย้อนกลับไป 5 ปี ตอนนั้นระยอง FC อยู่ทีหนึ่งแต่เป็นช่วงที่โควิด แล้วก็กำลังมีปัญหาเราก็เลยตัดสินใจอยากเข้ามาทำทีมฟุตบอล เพราะว่า เราเป็นคนชอบฟุตบอลอยู่แล้ว แล้วก็ เราอยากเห็นว่าจังหวัดเรามีทีมฟุตบอลเป็นของตัวเองครับ จากวันแรกจนถึงวันนี้นะครับก็ระยะเวลาประมาณ 5-6 ปีแล้ว แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่ 6 ของการเป็นผู้จัดการทีมด้วยก็ ถามว่าสำหรับตัวผมนะสำหรับตัวผมก็อย่างที่ผมเคยบอกไว้ตอนขึ้นชั้น ทีหนึ่งก็เหมือนฝันครับเหมือนฝันที่ ทีม ของเราไม่ได้มีศักยภาพขนาดที่ตอนนั้นเราก็รู้แหละว่าไม่ได้มีทีหนึ่ง ไปถึงทีหนึ่งได้ แต่ก็ สำหรับตัวผมเองผมก็รู้สึกว่าผมมีความภาคภูมิใจกับการทำงานที่นี่ ทำให้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ผมคนเดียว เป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ทำให้ สโมสรฟุตบอลระยอง FC เนี่ยก้าวไปสู่ลีกสูงสุด ส่วนตัวทีมเนี่ยผมคิดว่าเรา วันนี้เราอยู่ทีหนึ่งมาเป็นปีที่ 2 แล้ว พยายามดึงผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาดึงผู้ภาคส่วนเข้ามาช่วยกันพัฒนา ก็ทีมมันคงต้องเดินไปให้ดีกว่านี้และให้มากกว่านี้ครับในมุมผม แต่ในส่วนตัวผมก็รู้สึกว่า ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็ถือว่าพัฒนาไปได้ดีในระดับหนึ่ง อาจจะไม่ได้เร็วมาก แต่ผมว่ามีความยั่งยืนอย่างแน่นอน เรื่องฟุตบอลกับเรื่องการเมืองเนี่ยจริงๆแล้วบางคนอาจจะมองว่าเราทำฟุตบอลเพื่อว่า เป็นผลทางด้านการเมือง แต่ผมว่าณวันนี้มันพิสูจน์แล้วนะครับว่าพวกเราทุกคนที่เข้ามาทำงานที่ระยอง FC เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้สนับสนุนทีมงาน หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านเนี่ย เขาอยู่เคียงข้างกับทีมมาเพราะว่าผมว่าเขารักทีมฟุตบอลเขารักฟุตบอล ผมว่า ระยะทางพิสูจน์มาครับกาลเวลาพิสูจน์คน ตอนนี้มันพิสูจน์แล้วว่าคนที่เข้ามา ช่วยเหลือคนที่เข้ามาทำงานในทีมฟุตบอลเนี่ยเขารักฟุตบอลจริงๆเขารักทีมนี้จริงๆเขาอยากให้ทีมนี้อยู่คู่กับคนระยองเขาอยากให้ทีมนี้ เป็นทีมที่สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กและเยาวชน เป็นเครื่องยนต์ตัวหนึ่งที่สามารถสร้างความหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ เป็นเมืองสุขภาวะที่ พ่อแม่ผู้ปกครองคนในครอบครัวมาสามารถใช้เวลาร่วมกัน ในหน้าที่แห่งนี้ได้ ก็ จริงๆแล้วหลายๆ คนอาจจะมองว่าทำทีมฟุตบอลเพื่อทางการเมือง แต่ลองดูเข้าไปดีๆ ครับว่าจริงๆมัน เราโฟกัสต่างกันนะครับ เราตั้งใจทำทีมเพื่อคนในจังหวัดจริงๆทำทีมเพื่อทีมครับบอลมีหลายมิติครับว่า เราต้อง ทำทุกมิติให้มันยั่งยืน แต่ถ้าเราเอาการเมืองมาอิงเมื่อไหร่เนี่ยบางที การทำฟุตบอลอย่างยั่งยืนมันอาจจะไม่ยั่งยืน สิ่งที่ไม่เคยเจอและเคยเจอมันก็ต้องมีอยู่แล้วครับ เพราะว่าคือทุกอย่างมันมีอุปสรรคครับ ถ้าเรามองเป้าหมายให้มันชัดแล้วก็เดินไปอ่ะผมว่ามันก็จะประสบความสำเร็จเจอหมดครับ เสียงปรามาสจากแฟนบอล ปัญหาในองค์กรข้างใน ข้างในไปสู่ข้างนอก ข้างนอกมาสู่ข้างใน คือการทำทีมฟุตบอลมันอาจจะไม่ได้ทำเหมือนบริษัท ทั่วไปครับ มันเป็นทีม มันคือการมันเป็นแหล่งรวมของจิตวิญญาณของคน คนที่เขาเป็นแฟนบอลเขาคือเจ้าของทีมนะครับ พวกเราคือเจ้าของทีมเขาช่วยกันเขามาซื้อเสื้อเขามีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ จริงๆ มีอะไรจะอยากจะบอกแฟนบอลสตาฟทุกคนที่เคยร่วมงานนะครับก็จริงๆ อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นโค้ชคนไหน ทีมงานคนไหนสตาฟนักเตะ คือทุกคนคือระยอง FC ครับ ทุกคนมีส่วนไม่เล็กก็เยอะในการช่วยกันสร้างทีมนี้ขึ้นมา จริง ๆ นะครับ ไม่ว่าคุณจะเคยอยู่และไม่อยู่ คุณจะผิดหวังออกไป หรือคุณจะ มีความสุขอยู่ที่นี่ยังอยู่ คือ ผมเชื่อจริงๆครับว่าถ้าไม่มีทุกคนนะครับ มันจะไม่สามารถมีระยอง FC ในวันนี้ได้เลย เพราะว่าทีมเราอ่ะเป็นทีมที่ทุกคนคือเจ้าของ ทุกคนที่มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ ขอบคุณแฟนบอลครับที่เข้ามาชมเข้ามาเชียร์ แล้วก็หวังว่า ทีมเราจะอยู่แบบเนี้ยอย่างยั่งยืนแล้วก็ ก้าวไปแบบมั่นคงทีละ step by step ครับณวันนี้นะครับที่ทางช่องมาสัมภาษณ์ก็กำลังจะปิดเลกพอดี แล้วก็ อีกครึ่งฤดูกาลผมคิดว่า อยากจะเชิญชวนแฟนบอลและคนชาวระยองทุกคนครับเข้ามาเชียร์ระยอง FC กันครับ เชียร์กันให้เยอะๆครับ เพราะว่า ทีมนี้เป็นทีมของพวกเราทุกคนครับขอบคุณมากครับ